Sprite on the runway. Yeah.
เพลงเป็นยังไงวะ แนวไหน
เป็นเพลงดีมากเลยครับน่าจะไปเที่ยว
เป็นหลอดเป็นหลอดเป็นหลอด
นี่ค่ะ
เห็นไหมเพลงเลิศ
อุ้ยเพลงลดว่ะ
จริงเพลงเลิศจริง เลย
เลยเหรอแม่
ว่าไม่เจ็บ ครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้ว
อุ้ยเพลงดีอ่ะ
ขอตากล้องซูมไปที่เล็บเท้าค่ะ เล็บเท้า
Hey baby ไม่ได้มาแม่จะเล่าให้ฟังเรื่องคำว่าไม่เอาไม่ใช่ touch หรือตะละละแต่มันคือไม่โทรไม่ตรีไม่เจ็บตัวอู้จะยังไงที่จริงต้องความ touch is here we are are
นี่วันนี้เราก็ได้แม่ป้อมนะคะ มาแต่งให้นะ
แต่งเบาๆ เจ้าสาวเช้า
เป็นแบบ
เจ้าสาวเช้า
ใช่
เป็นเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าเข้ม
เป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเข้มเหรอคะ
เออ
โหถ้าชอบล่ะ
นี่ก็ไม่ได้เข้มนะ
แม่อันนี้คือหนูว่ามันแบบเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็นเนาะ
ลง อันนี้ลงสีชมพูอ่อน มาถึงก็มาในแบบบล็อกดำชีมีแดนเซอร์ชีก็ต้องมีความเป็นตัวแม่มีความเป็น queen ก็เลยเอาใส่บล็อกตาของคลีโอพัตราออกมาเลยเป็นกราฟิก แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์แห่งน้ำในทะเลทราย ซึ่งมันก็โอ้โหแบบออกมาเป็น Egyptian
ปังมาก
ปังมากก็คือมันก็ดูเป็นแฟชั่นอ่ะก็น่าจะเป็นลุคที่แบบเข้มสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการรวมตัวคนคุณภาพเท่านั้นเลยนะคะ มีคุณป้อมคุณคุตูคุณอานคุณ
ถูกต้อง อันยอง
แป๊บ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณอะไรคะ
แม็กค่ะ
คุณแม็กแป๊บไหนอะ แม็กซ์กับปิโป้เป็น
แม็กซ์
รวมตัวคนคุณภาพนะคะสีตาคือตาชสมกับชื่อเพลง
เดี๋ยวว่าจะสั่งไอ้นี่ไว้อยู่ แอล อี ดี ที่มันหมุนได้มาติดในลูกตา
คือชุดเทิมเราก็อยากจะหลีกเลี่ยงความเป็นแบบบล็อกที่เป็นอะไรธรรมดาก็เอาเป็นเอาบล็อกของคลีโอพัตรามา adapt อะไรเงี้ยเพราะว่านางเต้นนางก็ต้องเป็นตัวแม่ใช่ปะการแต่งหน้าเนี่ยพวกแดนเซอร์เขาก็แขบเข้มอยู่ แต่ว่าเราก็มาในแบบเป็นกราฟิกคลีโอพัตราก็เป็นแบบบล็อกตาสีน้ำเงินดำอะไรเงี้ยก็สวย
ซึ่งพี่ตั้งใจใส่ให้เป็นแบบว่ากราฟิกที่ชัดดูเป็นแฟชั่นเนอะพี่เนาะ
อ่าใช่ดูเป็นแฟชั่นการจัดวางอะไรมันก็ต้องลงตัว
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยโดยแสงโดยอะไร
อ่า
โดยชุด
ตอนเวลาที่ใช่ ในเวลาที่มันคือทางบอกให้โลกรู้ไปว่า this is how we touch touch Let's start.
Come on, let's start. We're gonna
มาเลยจ้า
เลสตา
ในเวลาที่มันคือเธอ บอกให้โลกรู้ไปว่า this is how we touch Let's start. Come on, let's start. We're gonna touch, touch, touch.
โอไปอาบน้ำมาเหรอคะ
ใช่ เป็น wet look ค่ะมา
ลาช <laughs> ตาช เลสตาชอันนี้คืออะไรจบเลยเหรอ
ไม่ครับเอา
เปลี่ยนคุณครู
เปลี่ยนครูกลับไปที่เดิม
เสร็จแล้วในลุคต่อไปก็เป็นอะไรวะ
ล้างหน้ากลับมาเป็นคุณครู
ล้างหน้าใหม่เลิศมาก
แต่เมื่อเช้าแต่งอะไรไปวะเนี่ยขอดูคน <laughs> ต้องกลับไปที่แต่งเมื่อเช้าเหรอ
กลับไปที่หลังเมื่อเช้า
อ้าวอีดอกเบอร์ไหนวะ
สองก็ไม่มีอะไรเลยไงครับ
ใส่แว่น
น้อยเลยเราเดี๋ยวเขาใส่แว่น
เราห่างก็ลงลบไปดิ
ห่างก็ลงลบไปดิ
อันนี้ไม่กลับมาแล้วเนาะ
ไม่กลับมาอันนี้แล้ว
ถ้ากลับไปถึงตายนะยะ
คราวนี้มันต้องมีการวางแผนแล้วว่าการที่เวลาจำกัด
ใช่
แล้วต้องเหลืออีกประมาณแบบโอ้โหหกเจ็ดลุคอย่างเงี้ยทำไงวะ ก็ต้องวางแผนว่า เฮ้ย จะมีวิธีไหนที่เราสามารถเติมเติมแล้วก็product ที่เราจะต้องลงเนี่ย มันจะต้องแบบสามารถแบบปาดแล้วแต่งต่อได้ด้วยความรวดเร็วอย่างเงี้ย อย่างในครูเราก็ความเป็น modern ยุคนี้การแต่งหน้าฟาดฟาดๆอ่ะมันก็ไม่ไม่เขาจะไม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็อ่ะก็ติดสวยไปให้นางคุณครูก็เบาๆสีอ่าชุดเป็นไวนิลแล้วก็เป็นแบบ lip gloss เสร็จแล้วก็มีเครื่องประดับแบบว่าสนุกสนานนิดหน่อยก็ in trend นิดหน่อยนางก็happy ก็ดูเป็น modern
Sprite on the runway. Yeah.
พอมาถึงจ้องกล้องแล้วแบบถอดแว่นน่ะ นะแต่ลองดู
เสร็จแล้วหลังจากลุคคุณครูเป็นอะไรวะ
เทพีครับ
เทพีนะก็จะเป็นแบบ Helena of Troy อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นอะไรที่แบบดูสวยเป็นสัญลักษณ์แห่งลม ซึ่งภาพวิวก็แอบมีsecond line สีม่วง ผมมันจะสีเผือกแล้วชุดมันจะออกเทาๆเงี้ย แต่งตาก็เป็น smoke ควันบุหรี่สีแบบเบรกเบรกเตาตุ่นตุ่นน้ำเงินเทาๆนิดหน่อยแล้วก็มีแยก second line เป็นเงาของหางตาก็สวยอันนี้ลิปก็เป็นแบบ gloss gloss เบาๆ ที่เก็บเอา pigment สีชมพูไป
ตอนเวลาที่ใช่ ในเวลาที่มันคือเธอ บอกให้โลกรู้ไปว่า this is how we touch
มาเป็นสาวเหนือ
ตีกลองสะบัดชัย ปุ้งปังปุ้งปังอ๋อเพราะนางมาจากภาคเหนือ
ใช่ครับ
นางก็คิดถึงบ้านเนาะก็เลยแบบ inspire ว่าอ๋อเบอร์เป็นอะไรที่บ่งบอกว่าชีเป็นสาวเหนืออะไรอย่างเงี้ยในส่วนของสาวเหนือเครื่องประดับก็โอ้โหทองอลัง เราก็อยากให้มันดูแบบเออมากกว่าการแต่งหน้าเหมือน ไปลอยกระทงธรรมดาก็เป็นลิปกลอสสีทอง เปลือกตาก็ต้องเป็นสีทองที่เป็นแบบทองเหลือบเขียว เพราะว่าสีทองที่เครื่องประดับมันสวยมาก
สวยมากใช่ครับ
มันจะเป็นทองแบบกำๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ทองแบบเหลืองๆสว่างๆก็ไม่ใช้ไม่ได้อีกก็ต้องเป็นทองกำๆอย่างเงี้ย ก็เน้นสวยเส้นตาปกติเน้นโครงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนลุคสุดท้ายก็เนี่ยเป็นแมวเป็นแมว
แต่ลูกนี้สนุกสนานเลย
อันนี้ก็สนุกสนานก็อย่างที่บอกแต่ตอนแรกก็เป็นแบบสีเป็นชุดแมวมันก็เป็นสีสันเป็น colorful ของบ้านเราอยู่แล้ว นั่นแหละก็ใส่แบบว่าขนตาก็ต้องเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้
สวัสดีเจ้า สาวหางดงมาแล้วเจ้า
เพลงครับ
มาตัชตะกันเจ้า ไป Let's start. Uh-huh. Come on, let's start. Touch. We're gonna touch, touch, touch. Let's start. Come on, let's start. We're gonna touch, touch, touch.
ครับครับครับโอเคครับเสร็จแล้วครับหมดแล้วครับ
สุดท้ายหรือยังคะ
สุดท้ายแล้วค่ะนี่ก็คือลุคแบบว่าล้านนาคาร์นิวัลนั่นเอง
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ตีสามจนตอนเนี้ยตีสองของอีกวันหนึ่งเรียกได้ว่าดึกดื่นมากเลยใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปกี่ลุค เปลี่ยนไปกี่ลุคแล้ว
เปลี่ยนมาทั้งหมดประมาณ หกใช่ค่ะ จริงๆ อยากจะเปลี่ยนประมาณ สิบเจ็ด แต่ว่าเวลาอาจจะเล็กน้อยก็เลยเอาประมาณเท่าที่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางทอดปลานินแม่ป้อม พี่ข้าวตูทุกๆทุกๆฝ่ายเลยที่มาแบบว่าแต่งหน้าให้น้องคือสวยมากลุคนี้ก็คือชอบมากมีความแบบว่าขนตาสีม่วง คือ happy เป็น art เป็นมีความ art piece masterpiece มาก ๆ เลยก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ทอดปลานินด้วยนะคะ อยากให้พี่ป้อมวินิจแต่งหน้าแบบไหน แล้วเออบอกก่อนว่าอนาคตใกล้ๆนี้แหละ ก็จะเป็นแบบเพิ่มไลฟ์สไตล์เข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ย อยากให้พี่ป้อมพาไปไหนแต่รับรองเดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางเหมือนเดิมแน่นอน
เออ เออใช่แต่ช่วงนี้ก็พักก่อน
เตรียมเงินในกระเป๋าให้ดีกระเป๋าฉีกแน่
ช่วงนี้ก็พักก่อน เพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะอะไรประมาณนี้เนาะ
โควิดด้วย ก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ
บายบาย
ยังไงคะมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มาถ่าย MV ครับ เป็นพระเอกทั้งสองคนเลยครับ
พระเอกสองคนนางเอกคนเดียวรับสองคนเลยเหรอ
ก็จริง ๆ ก็พระเอกทั้งกองเลยครับ
พระเอกทั้งกองเลยครับ
หมายถึงคุณสไปร์เป็นพระเอกนะ นางเอกอยู่นี่สองคน กี่ชุดคะวันนี้
หก
ชอบชุดไหนที่สุด
ชุด bodysuit ล่องหน
เป็นเทคนิคพิเศษเหรอคะ
เทคนิคพิเศษ
การทำไม่เสร็จเราก็ต้องมีเทคนิคใหม่เพราะว่าคิดมาแล้ว
เลิศ
ได้มาจากคุณวินิต
กี่ทรงคะวันนี้
ยี่สิบแปด เก้าร้อยทรงค่ะ
ของ
เขาแน่นอน
มีพลังนะ มีพลังนะ
ยอมนะมือหนึ่งมือหนึ่งนะ
ฝากทุกคนมาชม MV ด้วยนะครับ เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรครับ
เพื่อสิ่งนี้ทาคาเพื่อสิ่งนี้ เออ เออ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 นี่นะคะ ภาพฉาวนะคะ นางแบบลวนลามนายแบบ แต่นายนางแบบแข็ง
ฝากด้วยนะคะสำหรับอ่า MV ว้าทางนี้
เอ๊ะใช้รองพื้นอะไรนะ กันเหงื่อดีดี
โอ้ย ของอะไรเนาะ ติดทนแล้วก็แบบว่าถึงแม้มีเหงื่อแต่หน้าก็ไม่หยาเออ
สุดฤทธิ์
จริง ๆ นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ MV เพลงแต่ ก็นะคะตั้งใจทำกันทุกคนจริง ๆ แล้วก็รวมบุคลิกบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศไทยไว้นะตรงนี้ถ้าระเบิดลองก็คือจะเนาะ
Yeah. นะฮะ
สิ้นบุคลากรที่สำคัญของวงการบันเทิง
นี่เต้นหรือไปตากฝน
เออเหมือนไปอาบน้ำนะคะก็ฝากไว้ด้วยว่าทุกคนก็คือร่วมการลงทุนลงแรงนะคะ ร่วมจิตร่วมใจเออ
ใจนี่มาก่อนค่ะ
อืมสามัคคีร่วมใจ
Let's
สมัชชาสุมนุมอืมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สีตาไม่ค่อยติดเนาะ
สีตาคือที่สุด
ไม่ติด